ยังครับเนี่ย
นะ
ใช้มากี่ปีแล้วครับ
ผมเพิ่งมาอยู่ที่นี่
อ๋อเพิ่งมาอยู่
เมื่อก่อนผมอยู่ลันช้าง
อ๋อครับผม
ที่อยู่ลันช้างไม่ได้ถูเองมาซื้อให้คนถู
ครับผม อ๋อครับผม
ว่าอาจารย์ไม่ได้คนถูเอง
อ่านะฮะอันนี้เอา
ไม่เคย
ไม่เคยถูเอง
ผลิตภัณฑ์มาส่งนะครับผม
ไม่เคยเลยซื้อไว้เป็นกะลอนอย่างเงี้ยแต่
นะฮะ
ค่ะแต่ว่ามีคน
ว่าไม่รู้เท่าไหร่
อ่าไม่ได้ครับ
ถู
แล้วก็มีไม้อันละสอง
นะฮะ อ่าวันนี้ก็เอาผลิตภัณฑ์มาส่งให้นะครับเป็นลูกค้าประจำนะครับอันนี้คือพื้นที่ที่ใช้ประจำนะครับพื้นที่ที่ใช้ประจำอ่า <coughs> ใช้มาหลายปีนะครับ คือแต่ก่อนพื้นตรงเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะหมองมากนะครับหมองเพราะว่าเกิดจากการใช้น้ำนะครับ ในการถูพื้น แต่พอมาเปลี่ยนเป็น <coughs> นะครับ Mop three in one ก็คือถูได้ทั้งเปียกทั้งแห้งนะฮะ อันนี้คือใช้น้ำมันประจำเลยฮะสังเกตดูว่าถ้าใช้น้ำมันประจำเนี่ยพื้นจะเงามาก นะฮะ นะเดินนี่แทบจะรู้สึกเลยว่าไม่มีฝุ่นเลยนะฮะที่อยู่บนพื้น นะฮะถูบ่อยๆนี่ก็จะทำให้พื้นขึ้นเงา เพียงแค่ฉีดน้ำมันแค่ครั้งเดียวนะครับเข้าไปในผ้าแล้วก็ถู ไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ประมาณสักหนึ่งอาทิตย์นะครับแล้วก็ซักครั้งหนึ่งซักตากแดดให้แห้งซักเหมือนเราซักผ้าตามปกติ หลังจากนั้นก็มาฉีดน้ำมันเข้าไปใหม่นะฮะ แล้วก็ถูอีก ไปเรื่อยๆนะครับพอครบอาทิตย์ก็ซักนะฮะ พอเราถูเสร็จแล้วแล้วก็มาสลัดฝุ่นออกนะครับนี่คือบริเวณที่ใช้อยู่ นะครับ เอาพื้นสวยๆมาให้ดูกันนะครับเอาลูกของมาส่งให้ลูกค้าด้วย โอเคนะครับสวัสดีครับ